โครงการของเราได้ดำเนินมา จนถึง วันสุดท้ายของการปฏิบัติ ในโอกาสนี้ใคร่ขอกราบอาราธนาท่านพระอาจารย์ได้เมตตาให้โอวาทโยคีปิด โครงการ และนำ ประกอบพิธีลากรรมฐานสืบไป กราบอาราธนา ด้วยความเคารพอย่างสูงเจ้าค่ะ
เอาเพื่อประหยัดเวลาเนาะ เพราะต้องทำอะไรหลายอย่างอยู่ก็จะให้กรรมฐานแบบ สั้นๆโอวาทแบบสั้นๆเนาะ ขอเจริญพร ไปยังคณะญาติโยมโยคีนักปฏิบัติ ผู้ใจบุญใจกุศล ที่ฝักใฝ่ในการเจริญวิปัสสนากรรมฐานทุกๆท่าน นั่งตามสบายเนาะ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของการเจริญวิปัสสนากรรมฐานที่นี่เนาะ ทีนี้การเจริญวิปัสสนากรรมฐานนี่เราก็รู้อยู่แล้วเนาะ ถ้าสุดท้ายที่นี่แต่ตราบใดที่เรายังมีกิเลสอยู่ มีสุดท้ายไหม ต้องทำยังไง ต้องทำให้กิเลสมันหมด อันนั้นถึงจะเป็นวันสุดท้ายเนาะ ถ้ากิเลสยังไม่หมดอยู่ตราบใด เราก็ ทำถึงตราบนั้นแหละ เพราะเราได้เวียนว่ายแต่เกิดอยู่ในวัฏสงสารมานานแล้ว ไม่ใช่วันสองวันแต่จะให้ เพิกความเพลิดเพลินในการเวียนตายเวียนเกิดเนี่ย มันหาไม่ได้ เพราะว่าตกอยู่ในภพภูมิไหนอัตภาพไหนเราก็ติดใจพอใจใน ภพภูมินั้นในอัตภาพนั้นก็เป็นอยู่อย่างเงี้ย ไม่สามารถที่จะทำตัวเองให้พ้นจาก วัฏทุกข์ได้ คือไม่ต้องเกิดไม่ต้องแก่ไม่ต้องเจ็บไม่ต้องตายอย่างเงี้ยเนาะ ฉะนั้นตอนนี้ เรา มาโอกาสที่องค์สมเด็จเราก็มา เอาพุทธวิธี ที่องค์สมเด็จพ่อ ทรงตรัสสอนเรา ในอันที่จะทำให้เราเนี่ย พ้นจาก วัฏทุกข์ หรือพ้นจากทุกข์กายทุกข์ใจอย่างเด็ดขาด ไม่ใช่ครูบาอาจารย์ทำให้นะ เราพระพุทธเจ้าทำให้ได้ไหม พระพุทธเจ้าทำไม่ได้เลย ถ้าพระพุทธเจ้าทำไม่ได้สัตว์คงไม่เหลือเนาะ ใครทำให้เรา เราต้องทำเราเองนั่นแหละ นะเราต้องทำให้ตัวเราเอง ทีนี้โอกาสที่เรามาสะสมเกี่ยวกับเรื่องกรรมฐานมันน้อย น้อยมากเลย แค่ในชีวิตความได้ความเป็นมนุษย์มาในภพนี้ชาตินี้ เราปล่อยให้อกุศลมันกินตั้งแต่โน้นอยู่ในท้องแม่ปฏิสนธิ หลังปฏิสนธิแล้วตามอภิธรรมนัยนะจะมีชวนะ เกิดต่อมโนทวารวิชนะเนาะมีชวนะจิตเกิดต่อนั่นแหละ ชวนะแรกนั่นก็คือโลภะเสมอไป ไม่มีใครจะไป ว่า ฉันจะเป็นพระพุทธเจ้าในภพนี้ชาตินี้ฉะนั้นชวนะแรกนี้ต้องเป็นกุศล ต้องเป็นมหากุศลเป็นไปไม่ได้ อันนี้เป็นหลักธรรมดาของ เขาเรียกว่าเป็นหลักธรรมดาของสภาวะเขาเนาะปรมัตถธรรมเขาเนี่ย เราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปชี้กำกับเขาได้ ทีนี้ดูที่มันกินเราตั้งแต่โน้นมายังไม่มีอะไรเลย ตามภาษาอภิธรรมนัยก็เรียกว่ามีกะละละลูก นะใสเหมือนน้ำมันงา เนี่ย แล้วไม่มีรูปร่างสถานแต่ว่าใจที่ไปอยู่ตรงนั้นมันก็ ทำงานแล้วคิดของมันแล้ว อยากได้ติดเขาเรียกว่าติดใจพอใจในภพในชาติที่ตัวเองเกิดอยู่แล้วดูสิ เราจะบอกว่าเอ๊ะเราไม่เห็นรู้เลยพูดได้ไหม <laughs> รู้ไม่ได้ เพราะเราจริงๆมีในมันไหม มันมีในเราไหม แต่เป็นไงอ่ะ เป็นไงต่อ ไม่มีเราในมัน ไม่มีมันในเราแต่ <laughs> ไม่เหลืออะไรกลับบ้านเลย <laughs> แต่ดันทุลังไปมีเรามีมันใช่หรือเปล่าล่ะ ฉะนั้นตอนเนี้ย เราเป็นคนสร้างความมีความเป็นให้เกิดขึ้น ตัวเรา ฉะนั้นความรู้สึกที่ไม่มีไม่เป็นเป็นแต่เพียงรูปกับนามเราก็ต้องสร้างให้แก่ตัวเรา เพราะว่าถ้าเราไม่สร้างความรู้สึกใหม่อย่างเนี้ยโอกาสที่จะทำลายความรู้สึกเก่าเป็นไปได้ไหม ไม่ได้เลยถ้าสร้างน้อยอ่ะ มันก็ยิ่งไปใหญ่นะฉะนั้นวิธีการต่างๆที่ครูบาอาจารย์ได้ยกมาจากพระไตรปิฎกอรรถกถาก็ดีฎีกาก็ดี มา เป็นเครื่อง ชี้แนะให้คณะญาติโยมของเราที่มาปฏิบัติวันนี้ ได้รู้ได้เข้าใจ เมื่อได้รู้แล้วเข้าใจเฉยๆไม่ได้นะ ต้องทำไง ตรงนี้เราก็ลงมือปฏิบัติ แต่ลงมือปฏิบัติของเราเนี่ยระยะยาวระยะสั้น ระยะสั้น เนี่ยมันระยะสั้นฉะนั้นกุศลที่เกิดกุศลที่จะทำลายอกุศลเนี่ยเกิดได้นิดเดียว แล้วอกุศลวิกองเป็นพเนินจะทำลายมันไหวไหม ไม่ไหวก็ต้องพยายามต่อเนาะเนี่ยได้พุทธวิธี พุทธวิชาพุทธปัญญาของพระเจ้าแล้ว ก็ไปกำกับในการดูกายดูใจต่อเนาะเพื่อเราจะได้ บรรลุธรรมที่พระเจ้าพึงประสงค์ พอวันประสงค์ตอนนี้หลังจากที่ท่านเป็นพระเจ้าแล้วท่านจะทำให้สัตว์ทั้งหลายเนี่ยพ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจอย่างเด็ดขาด อย่างเด็ดขาดก็คืออะไร สามารถยังอริยมรรคคืออรหัตมรรคปรากฏขึ้นแล้ว ปรากฏแล้วต้องมีการเกิดไหม ไม่มีแล้วเมื่อไม่มีการเกิดทุกกายทุกใจจะมีมาได้อีกไหม ไม่มีแล้วเนี่ย ฉะนั้นทีนี้เราก็ต้องเพียรพยายามของใครของมันเนาะ เพราะว่าอันนี้ต้อง ของใครของมันจริงๆคนอื่นทำให้ไม่ได้นะ พระเจ้าท่านก็ตรัสว่าณตังมาตาปิดากจิลาอัญเยวาปิจาญาตกาสัมมาปณิหิตังจิตังเสยยโสนังตโตกะเลวะ มารดาบิดาจะรักเราขนาดไหน ญาติสนิทมิตรสหายจะรักเราขนาดไหนแม้แต่ชีวิตก็ให้ได้ แล้วก็อะไรอีก อยากจะ แม้แต่ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะประเสริฐขนาดไหนจะดีขนาดไหน แต่ท่านเหล่านั้นไม่สามารถทำให้เรา ได้มาซึ่งโลกุตระธรรมเก้าได้ คนที่จะมอบให้โลกุตระธรรมเก้าได้ก็คือ ตัวเราเอง <laughs> ตัวเราเองเนาะ ตัวเราเอง ฉะนั้นโลกุตระธรรมเก้าเนี่ย เราก็ต้องจัดการสร้างตัวเองถ้าบอกว่า ใจที่ตั้งไว้ดีแล้ว นะใจของเราเนี่ยเนาะ ตั้งใจประพฤติปฏิบัติตามธรรมเนี่ยตั้งไว้ดีแล้วสามารถทำอย่างโลกุตระธรรมเก้าให้เกิดกับตัวเองได้คนอื่น ปฏิเสธหมดเลยพระพุทธเจ้าก็ปฏิเสธหมดเลย ทำให้ไม่ได้ ถ้าทำได้พระพุทธเจ้าองค์เดียวอุบัติขึ้นมาว่าสรรพสัตว์ทั้งหลายจงบริสุทธิ์ ได้ไหม ไม่ได้ เราก็คงไม่มีโอกาสมาเดินขวายอย่างหนอใส่หนอยเนาะ <laughs> ถ้าเป็นอย่างนั้นเนาะ เนี่ยแต่ที่ที่เป็นไม่ได้อกุศลมันยังเล่นงานพระพุทธเจ้าเลยเนาะเล่นงานไหม เล่นงานนะ อย่าง ถูกพระนาง มาคันธิยาจ้างคนทั้งเมืองไล่ด่าตามหลังพระพุทธเจ้าทุก7 วันดูดิ เนี่ยขนาดเป็นพุทธเจ้าแท้ๆนะ ถูกพระเทวทัตกิ้งหินใส่เนี่ยดูสิ เนี่ยแล้วพระเทวทัตก็ไปสมคบกับพระเจ้าชาติศัตรู ให้นายธนูมา เพื่อจะประหารพระพุทธเจ้ายิงเพื่อจะมายิงให้ตาย เนาะปลงพระชนม์พระพุทธเจ้าไงแต่ว่าทำอะไรไม่ได้สักอย่าง เนี่ยฉะนั้นอกุศลเนี่ยมันไม่กลัวพระพุทธเจ้ามันกลัวไหม ไม่กลัวเลยเนี่ย ยังด่ายังทำอะไรพระพุทธเจ้าได้อยู่ แต่ว่าอกุศลในตัวของพระองค์ท่านไม่มีแล้ว ไม่มีแล้วฉะนั้น ก่อนเรากลับไปบ้านเนี่ย ฝากไปว่า เราสามารถทำกรรมฐานได้ ทั้งวันทั้งคืน สามารถทำกรรมฐานได้ตลอดวันทั้งวัน ทีนี้วิธีทำกรรมฐานในความเป็นชาวบ้านเราที่เรากลับไปเนี่ย จะมีทำกรรมฐานแบบสองรูปแบบ รูปแบบหนึ่งก็คืออะไร ทำกรรมฐานพร้อมกับการทำงาน รูปแบบที่สองก็ ทำกรรมฐานล้วนๆทำกรรมฐานพร้อมกับการทำงานสมมติว่าเราจะเข้าครัว เราจะทำพิธีหุงข้าวแกงทำอะไรก็แล้วแต่ในครัว ก่อนที่เราจะเข้าครัวนี้เราต้องตั้งสัมปชัญญะไว้ก่อน เขาเรียกว่าสาตกะสัมปชัญญะ นะสาตกะสัมปชัญญะอยู่ในหมวดไหนในสติปัฏฐานสี่ ฮะ ฮะ กายานุปัสสนาสติปัฏฐาน ถูกต้องถูกต้อง แต่คนเดียวนะเนาะ สงสัยนะอันนั้นได้ยินแล้ว ได้ฟังแล้วได้เข้าใจแล้วลงท้าย โอ้อันนี้ไม่ลืมเนาะ ได้ลืมแล้วได้พูดได้เป็นตุเป็นตะเลย อันนี้ ฉะนั้นเราก็ ต้องพยายามเนาะ ต้องพยายามเนี่ย ก่อนที่เราจะเข้าครัวเราก็บอกว่ากายใจ กายของเราร่างกายของเราเนี่ยเนาะ ที่จะเกิดอาการเคลื่อนไหวทั้งกายทั้งวาจาที่เคลื่อนไหวในการในครัวเนี่ย การเข้าไปในครัวเนี่ยเป็นการทำที่เป็นประโยชน์หรือไม่เป็นประโยชน์ เนี่ยพอเป็นประโยชน์แล้วเราเข้าไปทำเลยไม่ต้องหนอนะ หนอกินอะไรไม่ลงมันทำอะไรไม่เสร็จอ่ะ จะหุงข้าวทีไรเห็นหนออยากจับหนออยากยกหนอตายเลยไม่ได้ หนอ อดกันเลยแหละฉะนั้นเราตั้งสัมปชัญญะ พอตั้งสัมปชัญญะว่าการกระทำของเราที่จะเข้าครัวเนี่ย มีการเคลื่อนไหวทั้งวาจาทั้งกายเนี่ยเป็นไปเพื่อเป็นประโยชน์หรือไม่เป็นประโยชน์ถ้าเป็นประโยชน์ทำ ถ้าไม่เป็นประโยชน์เป็นไงบางทีก็ แอบเอายาพิษใส่ ต้องการจะทำร้าย หวังอะไร ไม่พอใจและหวังสมบัติ แม่เมื่อไรจะตายพ่อเมื่อไรจะตายสักที จะไปฆ่าโดยตรงก็ไม่ได้แอบเอายาพิษใส่ทีละน้อยละน้อย อันนี้มันก็มีเนาะ เราจะเห็นว่าลงซื้อฟิล์มลงอะไรเราก็จะเห็นได้อันเนี้ย ฉะนั้นถ้าเราเข้าไปโดยจิตใจแบบนี้ กระทำแบบนี้ เราจะไม่เข้าจัดการตัวนี้เลย หรือขจัด ไอ้อะไร สิ่งที่เลวร้ายที่เราคิดจะทำนะไม่ดีนะให้หมดก่อน ให้หมดเสร็จแล้วค่อยเข้าไปทำงาน อันเนี้ยพอเราทำอะไรเสร็จแล้วเราก็สรุปท้ายว่าไงเสร็จเนาะเสร็จเนาะเสร็จเนาะน่าเราทำกรรมฐานได้แล้วเรียกว่า ทำเจริญกรรมฐานแบบ สัมปชัญญะเนาะ สัมปชัญญะ เนี่ยสัมปชัญญะนี่มีชื่อต่างหากว่าสาธกะสัมปชัญญะ นะสัมปชัญญะมีหลายอย่างทั้งหมดมีอยู่4อย่างด้วยกัน แต่นี้ก็ไม่อธิบายแล้วเนาะ และทีนี้ หลังจากนั้น เรามาพักผ่อน ทานข้าวทานอะไรเสร็จมานอนมาพักผ่อนตอนนี้งานอะไรอื่นเรายังไม่ทำช่วงที่เรายังไม่ได้ทำงานอะไรนอนพักผ่อน5 นาที10 นาทีหรือนั่งพักผ่อน5 นาที10 นาทีช่วงนั้นนะ เราไม่เกี่ยวข้องกับการงานอะไรทั้งนั้น เราก็เจริญกรรมฐานล้วนๆเลยแต่ไม่ต้องตั้งท่านะ พอนอนก็ไม่พอนั่งแล้วก็ทำท่าอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขามาขอหวยเป็นแถวไม่ได้นะ ไม่ได้ นั่นเราไม่ต้องตั้งท่าเนี่ยเราจะอยู่ท่าไหนจะเอนหรือจะอะไร ไม่จำเป็นเพราะกรรมฐานจริงๆขึ้นอยู่กับอะไร ฮะ กรรมฐานจริงๆขึ้นอยู่กับอะไร โอ้หายไปหมดเลยขึ้นอยู่การกำหนดไง ถ้ากำหนดเมื่อไหร่ก็เป็น ไม่กำหนดเมื่อไหร่ โอ้ก็แน่ๆคือกรรมฐานนี่จริงๆนะได้ปริญญายังไม่ทันออกเลย <laughs> รับปริญญาบัตรยังไม่ทันออกเลยหมดเลย <laughs> เนาะอันเนี้ยฉะนั้นเรา <coughs> อันเนี้ยเราก็กำหนด5 นาที10 นาทีได้เพราะกรรมฐานนี่จำกัดเวลาไหม จำกัดสถานที่ไหม จำกัดอิริยาบถไหมไม่จำกัดเลย ไม่จำกัดเลยนะฉะนั้นเพื่อไม่จำกัดเนี่ยเราก็ อะไร เราก็ต้อง จะกำหนดเวลาไหนก็เป็นกรรมฐานเวลานั้นจะกำหนดวินาทีไหนก็เป็นกรรมฐานวินาทีนั้นจะกำหนดอิริยาบถไหนก็เป็นกรรมฐานอยู่ในอิริยาบถนั้นแหละ อันนี้หมายความว่าเราสามารถทำกรรมฐานได้ตลอดวันไหม ได้เลยยกเว้น หลับ ถ้าลงสู่ภวังค์แล้วไปหนอไม่ได้แล้ว นะมันเปลี่ยนอารมณ์ต่างหากแล้ว เปลี่ยนคนละเรื่องไปแล้วอันนั้นมันจะไปรับอารมณ์ในอดีต นะที่เราได้มาจากมรณาสันวิถี มีอารมณ์อยู่สามอย่างกรรมกรรมนิมิตคตินิมิตอารมณ์อย่างเงี้ยก็จะเป็นอารมณ์นั้นตลอด ชีวิตของมนุษย์เราภพหนึ่งชาติหนึ่ง ภพหนึ่งชาติหนึ่งอันนี้พอเข้าใจนะฝากให้ว่าบางทีโอ้กรรมฐานทำเฉพาะตรงนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่เลยพระพุทธเจ้าไม่จำกัดเลยเนาะ แล้วก็ อันนี้เรื่องของการทำกรรมฐานนะแล้วเรากลับไปเนี่ย เราต้องกลับไปสู่ดงของอะไร ของกิเลส นะเมื่อเราไปสู่ดงของกิเลสเรามีกิเลสไหม เราก็พา ร่างกายเราเรียกที่มีกิเลสนี่แหละเข้าไปสู่ในดงของอะไร ของกิเลสบ้านเรากิเลสเต็มกันไหม เต็ม ในที่การงานมี ที่ทำงานเรามีกิเลสไหม สถานที่เขาขายของห้างอะไร ต่างๆนี่มีกิเลสไหม แล้วเมื่อไปสู่ดงกิเลสเราจะไม่เห็นกิเลส จะเป็นไปได้ไหม เป็นไปไม่ได้เนาะมันต้องเจอ มันต้องเจอกิเลสเนี่ยของคนอื่นเนาะเราพูดถึงว่าของคนของรูปนามอื่นเขา เมื่อเราเจออย่างนี้เราต้องคิดอย่างไรต้องบอกว่า เราต้องเห็นกิเลสโดยความเป็นกิเลส อย่าเห็นกิเลสโดยความเป็นคน เข้าใจไหม ต้องเห็นกิเลสโดยความเป็นกิเลสอย่าเห็นกิเลสโดยความเป็นคน อย่าสมมติว่าโทสะกำลังเกิดกับรูปนามนั้นเกิดกับคนนั้น เราจะไปเห็นว่ากิเลสเป็นคนนั้นคนนี้นะโทสะนะต้องมาโอ้ตอนนี้อกุศลคือโทสะกิเลสตัวเนี้ยมันได้โอกาสเกิดขึ้นภายในใจของ รูปนามนั้นหรือบุคคลนั้น นะเมื่ออกุศลโทสะเกิดมันจะให้ยิ้มแย้มแจ่มใสได้ไหม ทำหน้าตาจะเยิ้มหวานเยิ้มได้ไหม ไม่ได้เลยจะเดินให้สบายสบายมีไหม โอ้โหลงเท้าเลยปัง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 ไปเลย วันนี้จะเปิดประตูเลยมันเป็นไง กระชากเลย <laughs> ดีไม่ดีประตูเลย ติดตามมาเลย <laughs> ติดมือมาเลยพูดง่ายๆเนาะอันเนี้ยพอเรารู้ว่าอ๋อเนี่ยอกุศลตัวเนี้ยมันกำลังได้โอกาสสั่งงานอยู่ เราต้องเห็นเท่านะอย่า ไปต่ออะไรนั่นแหละเขาหลบได้ก็หลบซะ นะเราก็ไม่ต้องมาคิดอย่างนี้เราก็ว่าไม่ว่าของเขาของเราเวลาเกิดมาก็เหมือนกันนั่นแหละ ฉะนั้นตอนนี้เกิดกับรูปนามนั้นอยู่เขาก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละ ให้เราวางใจอย่าเห็นว่าโทสะนั้นเป็นคนนั้นคนนี้ อย่าไปคิดอย่างนั้นเนาะเลยอย่างหนึ่งเราไปเนี่ยเราต้องไปสู่ดงของ ร่างกายของเรานี่ปกติเราตั้งแต่ตื่นมาจนถึงหลับ เรารับกรรมและก็ทำกรรมมันมีสองอย่าง ทีนี้เราเอาว่าเราเข้าไปสู่ ไปบ้านเนี่ย นะไปอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่เราต้องรับกรรมนะ รับกรรมกันไหม ทุกเวลาเลย เพราะอะไร ทางกรรมที่เรากุศลกรรมอกุศลกรรมเวลาเขาส่งผลก็ส่งผลมาทาง ตาหูจมูกลิ้นกายใจแน่ไง แต่โดยเฉพาะห้าทวารเนี่ยมันเกิดเป็นปกติเลย เนี่ยถ้าเห็นดีก็เป็นกุศลกรรมส่งผล จักขุวิญญาณที่เป็นกุศลวิบากก็เกิด เห็นไม่ดีก็อกุศลกรรมส่งผล แล้วก็ทำให้อะไรจักขุวิญญาณที่เป็นวิบากเนี่ยเป็นอกุศลวิบากที่ได้รับการเห็นดีได้รับการเห็นไม่ดีอย่างเงี้ย ฉะนั้น <coughs> ถ้าไปเนี่ยดีมันยากเนาะ ในชีวิตเนี่ยเราต้องเจอ บางทีเขาด่าเรา เราจะทำยังไงทำใจยังไง เขาด่าเราชดเนี่ย เราต้องทำใจยังไงเรารู้ว่าเนี่ยอะไรมันกำลังให้ผลแก่เรา อกุศลกรรมกำลังให้ผลแก่เรานะ เมื่อให้ผลอย่างนี้เราต้องทำยังไง เราต้องพิจารณาเรื่องกรรม บอกว่าไง เป็นกรรมใหม่ของเขา เป็นกรรมเก่าของเราเราโปให้ตกว่าไง เราด่าเราเอง จะไปว่าเขาด่าเรานะถ้าด่าเรานี่ปลงตกไหม ไม่ได้โคต่ออีกเลยนะฉะนั้นบอกว่าเราด่าเราเองพระพุทธเจ้าตรัสไว้โดยตรงนะ ในขุททกนิกายธรรมบท นะในเรื่องของพระติสสะเถระนี่แหละเรื่องที่สาม เนาะเรื่องที่สามในยมกวรรค เรื่องที่สาม ที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าอโกชิบังอวติมังอชินิมังอหาสิเม เยจตังอุปเนยหันติเวลังเทสังนสมติเนี่ยบอกว่า เราจะไปคิดว่าคนอื่นเขาด่าเราคนอื่นเขาอะไร เขาเบียดเบียนเราคนอื่นเขาโกงเราคนอื่นเขาลักของเราห้ามเด็ดขาดนะ ต้องว่า เราด่าเราเอง เราด่าเราเอง เราเบียดเบียนเราเองแล้วเราอะไร เราโกงเราเองแล้วเราลักของเราเองถ้าอย่างเงี้ยถ้าโปงอย่างเงี้ยเราจะโกรธไหม ไม่โกรธนะแต่ไปว่าคนนั้นคนนี้ด่าเราเสร็จเลยไม่ได้ ฉะนั้น อาจจะไปคิดว่าคนอื่นเขาด่าเราต้องพิจารณาว่าไงเบื้องแรกเป็นกรรมใหม่ของเขากรรมใหม่ของเขาหมายความว่าไงตอนที่เขาด่าเราช็อตๆเนี่ยอกุศลเกิดกับใคร แล้ววจีทุจริตเกิดกับใคร เกิดกับเขานะอันนั้นเป็นกรรมใหม่ที่เขาสร้างให้เขาเอง เนาะ และที่ได้รับการด่าเนี่ยที่การด่านั้นมากระทบเราเนี่ยเนาะอันนั้นเป็นกรรมเก่าของเราเพราะอะไร เราก็เคยทำอย่างนี้ไปแล้ว ถ้าพูดสนุกสนุกหน่อยว่า เราก็ไม่เบาเหมือนกัน นะเคยทำอย่างนี้ไว้เคยด่าอย่างนี้ไว้จริงไม่จริงอ้าว พระพุทธเจ้าก็ถูกด่าถูกว่านี่หนักกว่าเราก็นะ ใช่ไหม ฉะนั้นเราไม่ต้องไปคิดอะไรอ๋อเนี่ยพูดง่ายๆพูดให้สบายสบายใจโอ้เราก็ไปเบาเหมือนกันนะ อย่างที่เขาเอารองเท้าใหม่รองเท้าเก่ามาเปลี่ยนรองเท้าใหม่ของอาจารย์ นั่นแหละนั่นแหละ แหมรองเท้าสกอนะคู่เป็นหมื่นกว่านะ โยมเข้ามาถวายเข้าพรรษาว่าอาจารย์ ช่วยสวมรองเท้าเข้าพรรษาให้โยมหน่อยนะ เราก็ฉลองรองเท้าใหม่เดินไปหลังโบสถ์วัดเป็นนายกไปเลี้ยงแถวกันพอออกมาเป็นไง รองเท้าเก่า <laughs> รองเท้าใหม่หายไปรองเท้าเก่ามาแทน เพราะพระเณรก็บอกอาจารย์อาจารย์คงไม่ไปไหนนะคงอยู่ตามสิ่งนี้ไปตามมาดีกว่าบอกอย่าอย่า ถ้าคนรู้มันขายขี้หน้าเราไง <laughs> ใช่ไหมขายขี้หน้าเราแสดงว่าเราก็เป็นไง เราก็ไปเบาเหมือนกันนะเคยทำอย่างนี้แหละ เคยเปลี่ยนรองเท้าก็อย่างนี้แหละถ้าเราไม่ทำอะไรจะมาตอบสนองเราได้ไหม ฉะนั้นเราต้องพึบเข้ามาหาตัวเองนะ ถ้าเราไปว่าคนอื่นเขาทำเราเนี่ยกรรมของบุคคลนั้นเวรของบุคคลนั้นย่อมไม่สงบ แต่ถ้าเราโปงตกว่าเราด่าเราเองเราโกรธเราเราเบียดเบียนเราเองเราโกงเราเองเราลักของเราเองอย่างนี้นะ มันสบายใจโปงตกเลย พอโปงตกเราเป็นคนทำให้แก่เราเองและกรรมนั้นนะมันไม่ได้อยู่ที่อื่นนะ อยู่ที่กระแสของรูปนามที่เกิดติดต่อกันอยู่เนี้ย มันฝังอยู่นี่ นะอกุศลเจตนากับอกุศลเจตนา ถึงแม้ว่ากุศลจิตอกุศลจิตจะดับไปก็จริงแต่ว่าเจตนาเนี่ยเขาฝังไว้เลย เขาฝังไว้เลยฉะนั้นเขาจะให้ผลกลับเลยว่าให้เกิดภายในก็ได้ นะให้เกิดภายนอกก็ได้ จากภายนอกบันดาลมาถูกภายใน จากภายในบันดาลให้เกิดภายในอย่างพระภูติคตะเนี่ยเน่าเฟะไปทั้งตัวนี่อกุศล ที่ท่านเคยหักปีกหักแข้งหักขานกมากองไว้เน่าอย่างเงี้ย นะท่านก็เลยต้องรับผลของกรรมนั้น นะถ้าส่งภายนอกเป็นไง อย่างพระพุทธเจ้า เห็นไหมพระเทวทัตจิ้งหินใส่ลงมาหินก้อนใหญ่ไม่ถูกนะ เพราะว่าภูเขาสองลูกเนี่ยน้อมน้อม น้อมอะไร น้อมยอดเข้ามาหากัน แล้วเสร็จแล้วก็เลยเป็นไง มันก็ ถูกกระแทกกระแทกก็เหลือสะเก็ดหินนะสะเก็ดหินนะอย่างพระพุทธเจ้ามีอิทธิฤทธิ์ขนาดไหน ทำไมต้องปล่อยสะเก็ดหินนั้นมาถูกพระองค์ท่านจนได้ อันเนี้ยกรรมเนี่ยอดีตภายนอกเนี่ย ที่เขาของเราเนี่ยเนาะมันบันดาลให้สิ่งภายนอกมา กระทบภายในตัวไง แต่เนี่ยพระเจ้าท่านทำของท่านไว้เอง แล้วใครท่านจะให้คนอื่นรับแทนท่านได้ไหม ไม่ได้ฉะนั้นตอนนี้เรามาปฏิบัติเนี่ยเรารู้วิธีนี้จะระงับอกุศลด้วยวิธีไหน <coughs> ตามในของพุทธวิธีพระพุทธเจ้าคืออะไร กำหนดดูรู้ตามที่เขาเป็นแต่ นั่นต้องพยายามหน่อยนะพยายามหน่อย หาเวลาเกิดอะไรปุ๊บอย่าเพ่งออกไปข้างนอกฟับเข้ามาข้างในทันที จัดการตัวนี้ให้มันเรียบร้อยกัน เสร็จแล้วค่อยๆว่ากัน ต้องเอาอย่างนั้นนะฉะนั้นการให้ โอวาทวันปิดของวันนี้ก็ พอสมควรแก่นั้นอาจารย์ก็ขอ ตั้งจิตอธิษฐานใจอ้างคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก มีความศักดิ์สิทธิ์ในพระบรมธาตุของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นต้น พร้อมอำนาจของพระมาเทวดาได้บุญกุศลที่ท่านทั้งหลาย ได้บำเพ็ญเพียรมาในอดีตชาติก็ดีในปัจจุบันชาติก็ดี และได้มาประพฤติปฏิบัติอยู่ณสถานที่แห่งนี้ก็ดี ขออำนาจเหล่านั้นจงรวมกันเป็นตบะเดชะ บันดลบันดาลให้ท่านทั้งหลายได้มีกำลังกายกำลังใจสมบูรณ์ สัจจะสามารถเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภาละปฏิภาณธนสารสมบัติและท้ายที่สุดขอให้ได้มีโอกาสมาเจริญวิปัสสนากรรมฐาน อย่างวิปัสสนาญาณให้เกิดขึ้นในขันธสันดานของตัวเอง ในอนาคตการอันใกล้นี้ โดยทั่วหน้ากันทุกๆท่านเทอ
สาธุ
ญ